อ่ะสวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิป นี่นะครับทำเสร็จแล้ว เบาะนอนของเจ้าอีซูซุ มือใหม่หัดเชื่อมครับ ไม่สวย <laughs> ตามสภาพ ก็เน้นใช้งานครับ ไม่เน้นสวยงามเท่าไหร่ทำหูยึดขัดน็อตอะไรไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ เดี๋ยวน่าจะเจียให้มันสวยงามก่อน แล้วค่อยเอาไปพ่นสีนะ น่าจะแบบนั้นแหละ เดี๋ยวตรงนี้ต้องใช้ ตรงนี้ต้องเจียใหม่ นี่ก็เป่าแล้วแต่ก็ขึ้นเหยียบก็มีขี้ดินเหมือนเดิมทำที่ยึดที่อะไรเรียบร้อย เดี๋ยวจะเจียแล้วก็พ่นสีครับ เอาเป็นสีดำสองกระป๋องน่าจะพอแหละ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าแต่ก็น่าจะพอ <laughs> ไม่ต้องพ่นไม่ได้พ่นหนาพ่นบางๆก็พอแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ต้องเจียแต่งใหม่ ตรงนี้รอยเพราะว่าใช้เหล็กเก่าทำ พอดีลุงมีเหล็กก็เลยไปเอามาทำ เดี๋ยวเจียออกให้มันสวยแล้วก็อันนี้เลยครับพ่นสีอืมรถทำไมมาจอดอยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวต้องไปหาที่พ่นสีก่อน เดี๋ยวแม่จะขิว เดี๋ยวแกก็วิงเวียนศีรษะอีก แกไม่ถูกกับกลิ่นสี โอ้ยเอาละครับ เดี๋ยวพ่นสีพ่นอะไร แล้วจะแล้วก็จะเอาขึ้นหัวให้ดูครับเอาละครับพ่นสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าพ่นเสร็จแล้วจะเป็นยังไงใช้สีหมดไปกระป๋องนิดๆนะครับ นี่ดูพ่นสีเสร็จ ก็สวยงามอยู่นะครับ นี่ <laughs> สำหรับช่างมือใหม่ นี่สวยงามสวยงาม ไมโครก็ยังไม่ได้ล้างด้วยเลย ฝนตกเดี๋ยวจะต้องเอาไป ยกต้นไม้อยู่ทางเข้าหน้าบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้เขาทำสี่เลนต้องเอาออกก่อน นี่นะครับผลงาน ช่างท็อปโมนิฟายนะครับ เสร็จแล้วก็สวยงามครับ จุดแต้มไม่ต้องไปดูมันครับ ขอให้แข็งแรงก็พอแล้ว นี่ เดี๋ยวแมคโครก็น่าจะต้อง ไปล้างเอาคราบจระบีพวกนี้ออก มันไม่สวยงาม รอว่างก่อนครับ ทำรถดำก่อน ทำแมคโครมาเยอะแล้ว เดี๋ยวแมคโครก็ว่าจะไปทำ ที่วางรองเท้าใส่ ตรงนี้อยู่ แล้วก็จะ ทำการติดแอร์นะครับ ร้อนเหลือเกิน ตอนขับ ไม่ขับไม่ร้อนครับ ขับทีนี่ร้อนเลย พูดได้ว่าอาบน้ำ ได้เลยครับนี่ ไม่ต้องห่วง <laughs> ตอนขับรถแมคโครนี่ ร้อนสุดๆ เออทำการโมงหัวใหม่หมดเลย เอาเป็นว่าทั้งหมด อืม นี่แหละ เอาเป็นว่าเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจะ ไปวาง พอสีแห้งเดี๋ยวจะไปวางบนรถให้ดู แล้วก็เราจะ ทำการ ไปทำเบาะ ขึ้นมา เจ้าเบาะที่ถ่ายให้ดูตอนคลิปก่อนนั่นแหละครับ มาทำ เอาไปตัดเสริมแต่งนิดหน่อย ก็น่าจะเสร็จแล้ว สีตรงนี้ต้องพ่นเพิ่มอีก สวยงามนะครับนี่ ว่าใช้สีกระป๋องใช้สีกาจะพ่นง่ายกว่านี้อยู่ อ่า จะถ่ายตอน เอาใส่รถให้ดูครับ นะครับพ่นสีเสร็จเรียบร้อย อย่างที่เห็น แล้วก็จะเอาไป เอ่อ เอาเบาะไปให้เขาทำ ใส่เบาะ ขึ้นโครงเบาะ เดี๋ยวไปเอาเบาะก่อน ชืบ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  โอ้ย เดี๋ยวเขาล้างให้ดอก <laughs> นึกอายเอาเอามามากกว่าเด้อ ชึบ เรียบร้อยครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ตอนเสร็จเรียบร้อย